พี่เนียขอตัวแทนจาก แต่ละสีเอามาตัวสีละหนึ่งคนค่ะ เพื่อมาพูดความรู้สึกที่ได้ทำกิจกรรมนี้ สีส้มมาแล้วนะ สีส้มส่งมาแล้วนะ
ตัวไป
โรเล็ก โรเล็ก โอเค โอเค เดี๋ยวเริ่มจาก ตัวก่อนเลยก็ได้ค่ะ พูดความรู้สึกที่ได้ทำกิจกรรมนี้หน่อย
ถูกใจกันใช่ไหมฮะพี่
ครับ ไม่ถูกใจเสื้อผ้ามึงแค่นั้นแหละ
ครับผมก็ดีใจฮะที่ได้ทำกิจกรรมนี้ทำให้ได้คิดดูว่าพี่ๆแต่ละคนชอบอะไรบ้างแบบจริง ๆ แล้วก็มีอะไรที่จะเป็นประโยชน์กับพวกพี่ได้บ้าง อะไรอย่างนี้ก็ทำให้เข้าใจพวกพี่ๆมากขึ้นฮะ ครับผม
โอเค คอดีนอ่ะคอดีน เดี๋ยวคอดีนปิดท้าย โรเล็ก
โอเคครับ ก็ รู้สึกดีที่ ให้ของพวกพี่ๆนะครับ คือบางอย่างอาจจะไม่ตรงเพราะพวกพี่เลือกผิดกัน
อ้าว ยังโทษเรา
โทษพี่อยู่ลูก
ซื้อถูกมือเลือกผิด ผมเลือกผิดเอง
เราผิดเอง
เราพวกเราเลือกผิดเอง ก็คือ
ต่อเลย ฟังอยู่ฟังอยู่ต่อเลย
ก็คือว่าผมนึกว่าพี่เปอร์เจ้าการ์ดเนี่ยดราก้อนบอลเห็นชอบการ์ดใช่ไหมแต่พี่นู่นเป็น
พี่
ว่านเป็นผาปัด
ไม่ใช่เฟลซัปโล รู้เรื่องอะไรบ้างไหมเนี่ย
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะนี่คิดดีแล้วใช่ไหมส่งมันมาพูดอ่ะ
ไม่ผมเห็นข้อนี้ดอกไง
ยิงแก้วมาหน่อยยิงแก้วมาหน่อย
ใกล้กันหน่อย
ตู้ไปทำอะไรตรงนั้นเนี่ย
ตัวลงมาก่อนได้ปะนั่นสิ
ก็ซื้อซัปโปโรทาวเวอร์ ให้พี่ว่าน อย่างเงี้ยพี่
ความรู้สึกหนูอะลูกความรู้สึก
คือว่า ทำให้เราได้รู้ว่าพี่คนนั้นชอบอะไร อยากได้อะไร
โอเค ขอบคุณครับ สาวสวยของเราคนสุดท้าย
กูไม่ได้ออกไปช้อปปิ้ง
อย่าแซวเดี๋ยวน้องไม่กล้าพูด
โอ้ยังไม่รู้
คอดี
ทำอะไรกันอยู่
คอดี
ดีใจที่ได้ซื้อของให้ทุกคนด้วย
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยไอ้จิตตามนั่งไป
มันโรคจิตชิบหาย
ทุกคนได้รวมกันได้ไปคิดว่าพวกพี่ทำอะไร
ไอ้กล่องที่พี่โดนเนี่ยตัวเลียแล้วนะ
ขอบคุณ และน้องๆทุกคน เดี๋ยวเรามาฟังความรู้สึกครั้งสุดท้ายทีหนึ่งแบบให้พูดโดยรวมจากพี่ๆทุกคนถึงกิจกรรมนี้เหมือนกัน พี่ๆขึ้นไปยืนไหมคะขึ้นไปยืน
ได้
นั่งนั่งเดี๋ยวเป็นเกา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เริ่มจากนู้นบ้างดิ
เริ่มเลยค่ะพี่ว่านเริ่มจากพี่ว่านก่อน
จริงๆก็เป็นกิจกรรมที่ดีครับ เพราะว่ารู้สึกว่า มันเขาเรียกว่าอะไรพี่ เรา wrong direction มามากแล้ว
ไม่ใช่
แอบโปรโมทวงด้วย
ก็ดีครับก็ทำให้น้องๆเนี่ยได้รู้ direction ที่ถูกของเราบ้างครับครับ
ครับ เปิดปิดท้ายดีกว่า
พี่เปิดปิดท้ายกันพี่เต๋อก่อนก็ได้ค่ะ
ครับ ก็ รู้สึกดีครับดีใจที่แบบ ก็ไม่คิดว่าน้องๆจะรู้จักเราค่อนข้างมากขนาดนี้อะไรเงี้ยก็ ดีที่น้องๆแบบใส่ใจดูแลเรา ก็ขอบคุณมากครับชอบของกันเลย
ขอบคุณที่ซื้อมาให้นะคะที่จะได้เอาไปใช้ แล้วก็ ไม่รู้ว่าเขารู้ได้ยังไง ไม่รู้นะรู้ได้ยังไงแต่ว่า
ไม่น่าเดายาก เรา
เดาถูกเกือบล้วนเลยเนี่ย
แม่งใส่ทุกวัน
ก็ ดีใจนะเป็นกิจกรรมที่ทำให้แบบว่าได้คิดถึงว่าเออคนนี้เป็นคนยังไงอะไรอย่างเงี้ย แค่นั้นแหละ
เฮ้ย
ครับผมก็ดีๆชอบของทุกอันเลยที่ได้มาครับผม
สั้นๆได้ใจความ
Sir ครับผมชอบขอบคุณมากขอบคุณมากที่ซื้อของมาให้
ปิด
ก็ ดีใจมากนะครับ ของแต่ละอย่างรู้สึกว่ามันทำให้ เราได้ใกล้ชิดกันมากขึ้นนะ เพราะว่ามันทำให้น้องๆได้แบบ ลองคาดเดาว่าพี่จะชอบอะไรไม่ชอบอะไรอะไรเงี้ย อันเนี้ยพี่ชอบมาก อันนี้ถึงแม้ว่า อาจจะซื้อให้พี่ว่านแต่ว่าพี่ว่านก็ได้ของที่ ซื้อให้พี่แทนใช่ไหมซึ่งเป็นของที่พี่ว่านชอบมากด้วย มันก็เกิดจากการนึกถึงน้องๆอยู่ดีเวลาเรากลับไปมองของพวกนี้อะไรเงี้ยโดยเฉพาะกล่องนี้นะคอดี
โอ้ย พูดซะดีเลย เขาไม่ได้ป้ายพอดีนอนอยู่โรงแรม
ทางตอนสุดท้ายมึงเนี่ย
จะดีแล้วอ่ะจะดีแล้ว
โอ้
หยุดดม
จริงๆแล้วเนี่ยพี่ว่านี้เป็นการเชื่อมสัมพันธ์ที่ดีนะครับ ที่ทำให้เราได้รู้จักกันก็ยังไงถ้าคืนนี้ใครไหวก็หวังว่าพี่ๆนะ
เดี๋ยว
จริงเหมือนแบบเหมือนวัยเราห่างกันอะแต่จริงๆแล้ว แต่ละคนน่ะยกเว้นพี่ปัญญาอ่อนเหมือนพวกเรา
เดี๋ยวเอาดีเข้าตัว ใครพูดดีใครพูดถึงนาดาว
ก็นี่ไงพูดถึงนาดาวนี่ไง รักกันไง
ครับ
ดูแลกันนะ
ครับ
เฮ้ยส่งข้อนอนก่อน เฮ้ยแบงค์อย่าได้ปะความสัมพันธ์ของลูกบอสกับลูกน้อง
เจอกันที่เที่ยวให้หนุกนะ
ทันให้เสียตังค์ไม่ทันให้ได้
ไอ้น้องคนไหนกลับพรุ่งนี้บ้างอะครับ
เออนานไปนิดนึงละนานไปหน่อยแล้ว กูออกก่อนนะกูออกก่อนนะกูออกก่อนนะ นานไปเยอะเลย
แต่ผมเลือกให้พี่นะ
อย่างแรง ไหนจังหวะมีไหม อีกหน่อยนะ
ส่งแล้ว